สิ่งที่ตัวเองต้องการ ภูมิธรรมยังโดนก่อนนะครับอาจจะโดนก่อนแล้วก็ ทวีก็อาจจะโดนด้วยกันสองคนนี้ถ้าโดนเมื่อไหร่ก็แปลว่าภูมิธรรมไม่มีสิทธิ์ที่จะได้นั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการไม่มีสิทธิ์ได้นั่งในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและไม่มีสิทธิ์ได้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะมีการประชุมวันจันทร์ซึ่งต้องรอก่อนว่าจะมีมติเรื่องนี้หรือเปล่า เสร็จจากภูมิธรรมเนี่ยก็จะถึงคิวของแพทองธารชินวัตร คิวทักษิณไม่น่ากลัวหรอกครับเพราะว่าศาลฎีกา ศาลอาญาอาจจะเป็นศาลชั้นต้น ในคดี112ซึ่งเชื่อว่าทักษิณคงไม่มีปัญหาแล้วครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเอาชั้น อาจจะเป็นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกาก็ได้แล้วแต่อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยแพทองธาร ศาลได้กำหนดแล้วนะครับว่าให้ส่ง เอกสารชี้แจงมาสุดท้ายคือวันที่4นี้ วันที่4ก็คือวันจันทร์ เพราะฉะนั้นอาทิตย์ต่อไปอาจจะมีคำวินิจฉัยออกมาเลยหรือเปล่าหรืออาจจะวินิจฉัยวันจันทร์เลยหรือเปล่ามันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับเราก็อ่านใจศาลท่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปกดดันนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องไปกดดันทั้งศาลฎีกาทั้งศาลอาญาและก็ทั้งศาลรัฐธรรมนูญ ไม่จำเป็นต้องกดดันปล่อยให้ท่านทำตามกระบวนการของท่านไปจะผิดจะถูกจะอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือเรื่องที่เราคนไทยเนี่ยต้องเข้าใจก่อน ไม่ใช่ว่าจะไปกล่าวหาไอ้นู่นไอ้นี่แล้วสุดท้ายปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นได้ดังใจแล้วก็มาโวยวายกันไม่ควรนะครับอันนี้ไม่ควร ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ เอาละเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรื่องนี้อาจจะมีการ ปราศัยกันบนเวทีซึ่งก็ต้องลองติดตามดูเข้าใจว่าแกนนำคงจะขึ้นมาในช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับตั้งแต่ อาจจะสัก 5 โมงเย็นเป็นต้นไป นะครับ <coughs> ขอไปลืมจิบกาแฟอีกแล้วผม อาจจะสัก 5 โมงเย็นเป็นต้นไปก็น่าจะมีบุคคลสำคัญในขึ้นเวทีกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผมเห็นภาพแล้ว นะครับเห็นภาพแล้วว่า มีคนไปเยอะพอสมควรและอาจจะมีคนไปมากกว่านี้อีก แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผู้ชมครับ เรื่องการปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรมันจะยังคงมีอยู่ต่อไปนะครับบอกไปก่อนเลยเพราะว่าทาง อะไรฮะพรรคส้มคุณหยุดได้แล้วหยุดเรื่องอะไรครับอ๋อโอเค เพราะว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาไม่หยุดแน่นอนเขาจะเอาคืนให้ได้กับตัวปราสาททั้งหมดเพราะนี่เป็นศึกครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ ของฮุนเซนครับ จบจากนี้ไปคือจะไม่มีอีกแล้วเพราะตอนนี้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆโดนทำลายไปเกือบหมด แต่ยังไม่หยุด จะเอาให้ได้ ภายใต้รัฐบาลชุดนี้ ผมถึงบอกไงปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเราจะแก้ปัญหากันจริงๆไม่ต้องไปเจรจาครับแค่เอารัฐบาลออกไปอย่างเดียวทุกอย่างจบเลยถ้าเปลี่ยนรัฐบาลนี่แหละครับที่ถามว่าทำได้ไหมมันทำได้ในสภาคุณผู้ชมครับแต่มันไม่ทำนี่ผมบอกไง ผมต้องชื่นชมนะครับพรรคภูมิใจไทยที่เสนอให้มีการประชุมเพื่อที่จะพิจารณาเรื่องการ ยกเลิก MOU 43 และ MOU 44 แต่ผมไม่เห็นพรรคประชาชนทำอะไรพวกนี้เลย มีแต่จะไปเรียกร้อง ให้รับชาวเขมรเข้ามารักษาพยาบาลทั้งที่มันยิงโรงพยาบาลพัง พรรคประชาชนมันไม่คิดอะไรบ้างเลยเหรอครับมันอ้างแต่เรื่องสิทธิมนุษยชน อีตอนที่กัมพูชามันยิงเข้ามาและโดนคนไทยที่เป็นพลเรือนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตกี่คน ทำไมพรรคประชาชนไม่พูดอะไรเลยทำไมมึงไม่อ้าง เรื่องมนุษยธรรมทำไมไม่อ้าง ทำไมไม่อ้างเรื่องสิทธิมนุษยชน แปลว่าอะไรนี่คุณผู้ชมคิดเองนะครับผมตอบแทนไม่ได้เพราะผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยคิดทุกเรื่องทุกเรื่องทุกเรื่องคิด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 และจะรู้เองว่า มันเกิดอะไรขึ้นมา ทำไมตอนที่เราโดนยิงมีเด็กมีผู้หญิงเสียชีวิต พรรคนี้มันกลับเงียบ แต่พอกัมพูชาบอกว่าจะเอาทหารเขมรที่ได้รับบาดเจ็บเข้ามารักษาตัวในเขตประเทศไทย แล้วเราไม่อนุญาตเนื่องจากเราไม่มีโรงพยาบาลให้มารักษา เพราะโดนมันทำลายหมดแล้ว ไอ้พรรคส้มก็ออกมาแจ๋เชีย ไม่ได้มันผิดหลักมนุษยธรรม มนุษยธรรมพ่อมึงนี่เป็นอย่างนี้ ผมไปดูข้อมูลของปราชญ์สามสีซะหน่อย เขาพูดดีนะครับ ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยมีก็เหมือนไม่มี ทหารรับจบบท ตั้งแต่รบยันวอร์รูม ออกแถลงการทำทีวีพูสร้างความมั่นใจเล่นเพลงปลุกใจเยียวยาอพยพทำกับข้าว อีกหน่อยก็คงจะมีพรรคสามทหารขึ้นมา ความลับไม่มีในโลกนะครับคุณผู้ชมครับในเมื่อไม่มีในโลกเนี่ยก็อย่าหวังเลยว่าสิ่งที่แพทองธารไปทำเอาไว้สิ่งที่พรรคเพื่อไทยไปทำเอาไว้ สิ่งที่ใครต่อใครไปทำเอาไว้ เดี๋ยวมันจะปรากฏขึ้นมาเอง นะครับเมื่อสักครู่มีคนถามถึงเรื่องของช่องอานม้าผมเจอข่าวนี้พอดี พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงกรณีช่องอานม้าที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุปะทะเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมเนี่ยนะครับ กำลังทหารของไทยเราไม่เคยเข้าไปในพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ตาอมได้เลยเนื่องจากว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยวางกำลังตรึงพื้นที่เอาไว้ฝ่ายเดียวมาโดยตลอดซึ่งผิดหลักธรรมชาติ แต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากปะทะแล้วก็มีการหยุดยิงฝ่ายไทยสามารถเข้าพื้นที่ได้ตามเงื่อนไขที่ทหารทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันเอาไว้ ส่วนกรณีที่เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม กองทัพกัมพูชาได้นำคณะทูตทหารจากประเทศต่างๆ 13 ประเทศเข้าไปสังเกตการณ์ในพื้นที่ จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ตาอมขณะนั้นมีทหารไทยได้ควบคุมพื้นที่อยู่ตามแนวปฏิบัติร่วมในพื้นที่อ้างสิทธิ์บริเวณช่องอานม้า ซึ่งหน่วยทหารในพื้นที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงแนวทางการปฏิบัติร่วมกันเอาไว้ดังต่อไปนี้นะครับ 1 คือจัดกำลังฝ่ายละ 5 นาย โดยแต่ละฝ่ายส่งเจ้าหน้าที่ 5 นายเข้าไปในพื้นที่ร่วมพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ 2 ไม่มีการพกพาอาวุธ เจ้าหน้าที่ทุกนายต้องงดเว้นการพกพาอาวุธในขณะปฏิบัติภารกิจ 3 มีการลาดตระเวนร่วมกันทั้งสองฝ่ายร่วมเดินลาดตระเวนบริเวณรอบตาอมฝั่งกัมพูชาและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลา 15 นาทีต่อครั้ง หรือเป็นเวลาครั้งละ 15 นาที 4 ไม่จำกัดช่วงเวลาในการเข้าหรือออกพื้นที่สามารถเข้าปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนได้ตลอดเวลาโดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา สรุปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นพื้นที่ขัดแย้งกันอยู่เพราะฉะนั้นฝ่ายไทยเราสามารถนำกำลังเข้าไปในการเดินลาดตระเวนพร้อมๆกับฝ่ายกัมพูชาได้ไม่ใช่ปัญหาครับเอาง่ายๆคืบหน้าไปหน่อยหนึ่งแต่ยังไม่ได้อ้างสิทธิ์ทั้งหมดเพราะเรื่องมันต้องมีการเจรจากันเพราะนี่คือแนวทางในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันคลี่คลายลงไปโดยที่ไม่ต้องมีการใช้กำลัง แต่กัมพูชามาเล่นไม่ซื่อนะครับคุณผู้ชมครับเรียนอย่างนี้ ระหว่างที่เรา ปฏิบัติตามข้อตกลงมันก็เสริมเติมกำลังมาอยู่เรื่อยๆเติมมาตลอดแหละทุกวันนี้มันก็ยังเติมอยู่นะครับเติมมาเรื่อยๆเติมมาเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ทหารไทยเนี่ยเฝ้าระวังอยู่เพราะฉะนั้น เขาก็เลยฝากบอกมาว่า ไอ้เรื่อง ของโดรนนะครับตอนนี้ พวกโดรนการเกษตรอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยถ้าเกิดท่านจะบินเนี่ยท่านไปขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ก่อนนะครับ อาจจะเป็นอบต.เขาจะได้ประสานกับทางกองทัพได้ว่าอันนี้เป็นโดรนการเกษตรของใครของใครจะขึ้นบินที่ไหนอะไรยังไงถ้าเกิดเขารู้ปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะอนุญาตให้บินก็ได้ แต่ต้องอยู่เฉพาะในพื้นที่นะครับอย่าออกนอกพื้นที่นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะส่ง GPS ไปถึงฝั่งนู้นได้โดยปริยายเลยซึ่งฝั่งนู้นเขาสามารถเข้ามาทำอะไรในประเทศไทยก็ได้ถ้าเกิดว่าเขามีพิกัด มีสิ่งบ่งชี้แน่นอนว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเอาไว้ง่ายนะครับ เพราะมันไม่สนใจกติกาไง ในเมื่อมันไม่สนใจกติกาเนี่ยนะครับ รัฐบาลไทยถ้าเกิดสมมติคุณอยากจะเป็นรัฐบาลที่รักชาติรักแผ่นดินจริงๆเนี่ย คุณช่วยอนุมัติทั้งหมดให้กับแม่ทัพในการประกาศกฎอัยการศึกทั้งแผ่นดินได้ไหมครับ ทั้งประเทศเลย เพราะเราไม่รู้นะครับว่าอาจจะมีสายชาวกัมพูชามาแอบอยู่ที่ไหนก็ได้เราไม่รู้ ถ้าคุณแน่จริงคุณต้องให้อำนาจทหารเข้าในการบริหารจัดการสถานการณ์แบบนี้เพราะคุณเนี่ยไม่มีปัญญาหรอกครับ คุณจะมีปัญญาได้ยังไงในเมื่อคุณไปประกาศว่าทหารกับฝ่ายรัฐบาลคนละฝั่งกัน ถูกไหมแล้วคุณก็ประกาศหน้าตาเฉยบอกว่าคุณเป็นฝั่งเดียวกับฮุนเซนเนี่ย ไอ้คำว่าคุณเนี่ยหมายถึงแพทองธารซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในเมื่อแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้อง เป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะต้องรับผิดชอบ วิตรุตนครลุงตู่เอาปัญหาซุกแบบนี้แย่มากไปเถอะไปไหนก็ไปนะครับ ถ้าสติปัญญาคิดได้แค่นี้ก็ไปที่อื่นผมรู้ว่าข้อมูลเหล่านี้มันมาจากพรรคเพื่อไทยคุณผู้ชมครับ เริ่มออกไปเพ่นพ่านตามเพจต่างๆตามช่องต่างๆประมาณว่าต้องการขู่ให้รู้ว่าเนี่ย ปัญหาทั้งหมดเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยซุกซ่อนเอาไว้แล้วก็ไม่ยอมคลี่คลายปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาจริงปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ หมายถึงว่าสิ่งที่เขาทำเป็นอย่างนี้แหละครับก็ พยายามจะให้ข้อมูลเท็จตามนิสัยเดิมๆของเพื่อไทยเขาคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากมายเพราะไอ้พรรคหานี่แม่งไม่เคยยอมรับอยู่แล้วว่ามันทำอะไรผิดบ้าง ตอนนี้ภูมิธรรมเนี่ยตกเป็นเป้าสังคม เพราะภูมิไปทำนี่แหละครับมันถึงได้วุ่งขึ้นมาเนี่ยยุ่งวุ่นวายขึ้นมาอย่างนี้แหละครับอย่างที่คุณเดชาเนื้อนาถเขาเขียนไปแล้วผมก็เอามาอ่านเมื่อสักครู่นี้